สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา เล่นเกมซอมบี้กันเพราะ เพราะว่าถ้าคุณเห็นนะว่า คุณเอก เอช อาร์ เค ก็ทำคลิป ซอมบี้แล้ว เออ part สี่มา เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตามไม่ทันในการเราเล่นซอมบี้ครับ ซอมบี้ ซอมบี้ปิ้วๆเดี๋ยวมึงคลิกด้วยทำไมก็ไม่รู้ เกมอะไรก็ไม่รู้ ก็สวัสดีครับทุกคนมาเล่นกัน No Zombie อ่าสร้างซอมบี้ อ่า แสดงว่าเราเป็นคนสร้างซอมบี้ในหมู่บ้านครับ เราเป็นคนร้าย ผมเป็นคนร้ายได้ทำไงต่อ เขาบอกให้คลิกสองทีก็จะ อ๋อเฮ้ย อย่างนี้ดีนะ ไม่ต้องกดทีละอัน ไม่ยุงเลย ยุงนี่จะเอาผมอย่างเดียวเลย ปั๊บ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  อ่า ทีนี้ทำไงต่อ อัปเกรดไหม บัฟ อ่า ดู พี โอ อย่างเดียวเลย อ่า อะไรก็ไม่รู้ คือตอนนี้เราทำอะไรได้มั่ง เราจะหาเงินยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลย ล่าไหม เออ อ๋อ เรากดไปล่าคน นี่จุอ๋อ นี่ไง เราเรียกมอนไปจู่โจม ป้าบมาให้ ปั๊บ ปั๊บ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 โอ้โห โคตรโหด นี่เราแบบใส่นัวเลย คือ อ๋อ เรากดรัวไม่ได้ นี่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  เราสแปมไปก่อน เราสแปมตัวธรรมดาไปก่อน ไปแทงไปแทง เออ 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 รู้เรื่อง รู้เรื่อง นี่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 ลุง ป้า ป้าเหรอ ป้าเหรอ ไปขวดมัน ไปขวดมัน เออ โอ้ย ตีระยะไกลได้ เออ ดีดีอย่างเงี้ยไว้แทงถูกต้องแล้ว เอาตัวธรรมดาเดินเข้าไปแทงไง อ่า ด่านสี่ อ่ะ ด่านสี่เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เฮ้ย นั่นมีปืน นั่นมีปืน ฆ่าลุงมันก่อน นี่คืออะไร คืออะไรวะ รู้สึกไม่รู้ว่ามันแรงมาก วันนิ่งโอ้โห เจอบอสด้วย เราต้องเข้าไปเข้าไปให้ถึง เข้าไปให้ถึงตัวครับป่ะ เข้าไปโอ้โหยิงแรงจัด สีแดง โอ้โหมันตีแบบทะลุอ่ะเห็นไหมครับโดนหลายตัวเลยแต่ ก็สู้หมาหมู่บ่ได้หรอก มันไม่ออกเลยเหรอถ้าเรากดอ๋อกด auto ได้ด้วยแจ๋วเลย เป็นสามเออนี่มี auto ด้วยดีดีอย่างนี้ดีมาก อ่าไปสู้ต่อไป นี่จะให้สู้จนกว่าแบบสู้ไม่ได้ เออเออแต่ผมว่ามันยังง่ายแบบชิลอยู่อะ คือผมคิดว่านะเราคนเล่นไปถึงแบบ หยุดเอ้ยอะไร มีระเบิดด้วยพอดีดีอุปกรณ์ช่วยเหลือทีมเราดีกว่า เฮ้ยอันนี้มันมีหมู่บ้านอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกดดิ อ๋อได้ตังค์เราไม่ได้ตังค์ อ่ามีบ้านแล้วทำไงต่ออ้าวนึกว่าเข้าให้ไปแล้วเข้าไปนอนในบ้านต่อนะ อ๋อนี่ไงอ๋อมันเนื้อเรื่องมันต่อกัน ก็คือมีคนมานอนบ้านเราเอ้ยเขาเราบุกเข้าไปในบ้านไม่ใช่นอนบ้านเรา ก็ก็ยังไม่เท่าไหร่นะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ โอ้โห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 ตัวเดียวนี่โหดเกิน โอ้โหตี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 เรียบร้อย พอก่อนจบบอสแล้วอันนี้เรากดไปเมนูก่อนเออ พอพอพอ จะได้เอาเงินไปอัปเกรดอะไรมั่งไงเพราะป่านนี้แม่งแบบทำทหารตันแล้วตอนเนี้ย เย่เย่เย่เอ้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่เห็นไหมมันทำ ทำทหารตันแล้ว อืม โอ้โห เออทำไป นี่เราได้อัปเกรดมัน นี่อัปเกรดตอนสร้างอะ คืออะไรวะ นี่แม็ก Energy เอกเออเอาให้มันเยอะๆไป อืม นี่คืออะไรอะ ยา มีก็ใช้เนาะเออ ปักปักเออ เราฟาร์มไปก่อนเราฟาร์มไป นี่ได้เพชรสามเม็ด ช็อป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 บัฟบัฟเบิร์บอะไรดูวีโอแล้วไม่ดูจ้ะ เฮ้ยอันนี้มันมีให้สร้างด้วยแล้วเอาตามไปทำอะไรหมดแล้วอะทีนี้ โอ้โหตาย ปรับก็ให้ทำอาหาร ทำไป แล้วก็ ทำไป แล้วก็ทำ ไปไง โอ้โห เป็นไงได้ซอมบี้บ้าเลือดต่ออ่ะ ป๊าบ โอ้ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะทำอีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะลุยยาวๆแล้ว ปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่ นี่อัพไปอีกทีหนึ่งอ่ะคือตอนนี้เราอัพหมดทุกอย่างแล้ว คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ย เฮ้ยอัพไป อืม เอ้ยโอ้ความจำเราเต็มแล้ว อ่า พร้อมลุยแล้วอ๋อ ลุยเลย ลุยเลยครับจังหวะเนี้ยไปลุย นี่นี่นี่ มันเน้นโหดแล้วไงรอบนี้คือเราไม่เน้นรวมใครแล้ว เราสู้ด้วยฝีมือ เราไม่สู้ด้วยการรุมอีกต่อไป เออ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 เรามี carry สองตัว ซอมบี้ carry ไง ปลาหินกับปลาระเบิด เฮ้ยผมลืมกดแบบเก็บโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยฝั่งนู้นเขายิงเหมือนกัน เฮ้ยเราเหมือนเราจะแพ้แล้วเนี่ย อะไรกัน โอ้โห แพ้เลยเขินอายเลย เราไม่มีแท้งไงเราไม่มีแท้งไง นี่ต่อให้รู้ว่าต่อให้โหดเท่าไหนแต่ ไม่มีคนแทงมันก็จบข่าวนะ เออ นี่ไงแบบขั้นเซียนนะ เป็นตัวละครใหม่แบบโคตรโหดแล้ว อืม ปึ๊บ ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ โอเคเอ้ย รีเสิร์ช แมวแมว นี่อะไร นี่อัปเกรดเลยเป็นไง พร้อมลุยยังพร้อมลุยยัง ผมพร้อมแล้ว อืม อืม นี่ ปุ๊บ โอเค พอ พร้อมลุย ลุยเลย ไป ลุย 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 เออ รอบนี้มีแทงแล้วไง คือยังไงมันก็ชนะแล้ว เออ ในรอบก่อนแทงเราน้อยไป นี่ปาระเบิด ปาระเบิดสองตัวเลย แล้วได้ของด้วย เออ เป็นไง เป็นไง เป็นไงล่ะ อืม มีแทงแล้ว มีแทงแล้ว มีแทงแล้วอะครับ อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตัวปาระเบิดไปอยู่ข้างนอก หรือว่ามันแค่ถือระเบิดไป แล้วแบบพอตายก็ระเบิดทั้งเกม เออ ไป สู้ สู้ครับ สู้เขา เฮ้ย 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 สู้ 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 สู้ได้ เวนนิ่ง โอ้ บอสเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ บอกเลย เฮ้ย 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 ไม่ไหวแฮะ ไม่ไหว ผมต้องไปไปอัพของเพิ่มก่อน โอเค วันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เออ ก็แบบ กำลังดี หอมปากหอมคอ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย